อยู่ในความแห้งแล้งพี่น้อง มื้อนี้ก็สิแดดแฮงแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่บ่ได้มาขุด มื้อนี้มาขุดมันเหมือนเดิมพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนสวยพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดอิหยังแล้วก็ กลับมาเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าพี่น้อง บ่แม่นสวนผักเด้สวนมัน ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ ลงมาขุดก่อนแล้วพี่น้อง มื้อนี้แยกทางกับสาวันพี่น้องสาวันไปทำบุญ บ่อนคุณยายไปปฏิบัติธรรมพู้นแหละบ่แป๊บก็ลงมาสวน ขุดมันคือเก่าพี่น้อง เหลือแต่ตาโตคนตางอนเก็บไปแล้ว เป็นจั่งใดสิได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย สองคู่จึงได้สอบหนึ่งซ้ำบ่จัก มื้อนี้ก็สิมาสวยแหน่พี่น้องเพื่อสิเฮ็ดอิหยังแล้ว เป็นหัวอยู่แหม
อยู่เด้อ สวัสดีพี่น้องนี่คือพวกเบิดสองคู่เดี๋ยวบ่ได้พอสอบซ้ำ
มันพอเอาอยู่ข้างในนะ นี่พี่น้อง คนร่อนแค้นแล่นเฮาบ่ซ้ำฮอดอันนะซ้ำ บ่ซ้ำฮอดตัวอันคนตางอนซ้ำพี่น้องเอ้ย ขี้ร้ายแฮงอีหลี ตาโตนี่บ่ต้องหามาใส่ก็อย่า ขุดออกมาแล้วบ่ได้มีความหมายอิหยัง มันฮอดบ่เป็นแป้งพี่น้องเอ้ย ขี้ร้ายแฮง สองคู่จึงได้สอบหนึ่ง บ่มีฮอดหัวพี่น้องเอ้ย ตายตายตายแนวนี้ คันบ่ขุดเอาก็เสียดาย ตื้มกันพี่น้องน้อยหลายก็ได้ พอได้ไปพันปอกๆแป๊กๆ คันตัวสีงามๆแน่ก็เป็นหัวอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเน่า มันดินทรายแล้วมันซุ่มอยู่พื้นบ่พี่น้อง มันบ่คือดินหินแห่ดินเอ่อเหนียวเฮาเด้ นี่เบิ่งแน่ขุดมานะ หัวคนร่อนแค่เล่น พอปานนั้น ขุดคู่สองคู่สามคู่จึงได้สอบ มื้อนี้อากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ย ใครแน่แต่มีลมหั่นแหละ คอยเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิได้จักกระสอบ แต่ว่าใครแน่แต่มันดินทรายแต่ขุดมันก็ง่ายอยู่ ขุดแบบบาทเดียวบาทเดียวงัดโลด เหลือแต่อันตาโตพี่น้องคนตางอนเบิดไปแล้วหากแต่ว่าบ่ทันได้ขายจักรอบดอก ยังตากอยู่ เอาเบิดสวนพุ่นแหละจังสิขาย ก้นไปเติมกันพี่น้อง คนร่อนเข็นแล่นมันบ่ได้ใช้ปุ๋ยมันปลูกธรรมชาติ มันฉีดแต่ฮอร์โมนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเบิ่งว่าบัตรขายสิได้จักบาท ที่แน่ๆนะอ่านไว้แล้ว บ่ได้ทุนพี่น้องเอ้ย
แต่ทอดบ่ได้สิบสิบห้าล้านยังบ่ได้ทุน แล้วผลลงทุนไปหมื่นเจ็ด อย่างนั้น
หากใครแต่ว่าเฮาลงทุนบ่ได้หลายขนาดนั้นพี่น้อง
หมื่นเจ็ดหรือสองหมื่นแล้วทอดลง
ราวๆลงทุนก็อยู่ในระหว่าง เจ็ดพัน บาท
สิขายเท่าใดสิบห้าล้านพุ่น
แต่ว่าขายผัดขายเงินกีบเด้บาทนี้ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้อง บ่แล้วค่อยว่ากันใหม่ว่าสิเอาหยังมาลงหรือบ่เฮ็ดบ่คือจั่งใด ปรึกษากันอีกทีหลัง ปีนี้ไผก็ลุบหลายพี่น้องเอ้ยคนเฮ็ดมัน มันบ่เป็นหัว
ผลดีผลดี
มันผลเอ่อ ลิ้นดูโพดตกอ่างน้ำอ่างตลอด เฮ็ดให้คูมันเจือน น้ำมันหึมพี่น้อง มันเลยบ่เป็นหัว สังเกตเบิ่งวิธีขุดก็ฮู้แล้วซับบาดเดียวบาดเดียวง่ายเลย เดี๋ยวขออนุญาตหาขุดมันก่อนพี่น้อง ที่ได้หลายส่ำใดก็ รอเบิ่งนำกัน แต่ว่าขุดก็ นำคูลงมาเรื่อยๆเลาะแต่เทิงพุ่นแหละลงมา มื้อนี้ก็สิเอาสอบสองสอบพุ่นแหละแต่สิเมื่อสองสอบสามสอบ ขุดไปเรื่อยๆได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ฮื้อไปแล้วตัวซุ่มที่ตากไว้ หยุดแล้วพี่น้อง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าๆ ได้อยู่อ่า สี่สอบพี่น้อง ก้นไปหาคู่หกคู่ มันหัวบ่ใหญ่ สิเมื่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ย คนเอ่อ คนตางอนได้หลายกว่า ตาโต ตาโตบ่ค่อยอยากมีหัว นี่เห็นบ่พี่น้องลกมา แลบๆน้อยๆบ่มีหดแป้งเอาไปเอามา แต่ว่าใครอยู่ยังได้อ่าสี่กระสอบเฉย พอบ่แป๊บก็พอสวรรค์หามมาแล้ว มีแต่เกียมสิเมื่อพี่น้องบัดนี้ เอารถมาใส่เอา ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เมื่อกะ พัน เทื่อกับมือแรงมากลอีกคันบ่ได้พันกับมืออื่น เดี๋ยวเมื่อปรึกษากันก่อนพี่น้อง เบิดไปแล้วครึ่งหนึ่งพี่น้อง ค่านี้ลงไปแบบว่า พอดีครึ่งคนละครึ่งเลย นี่เหลือน้อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่าสนทั้งป่าจะสิได้หรือบ่ มันปวกกินพี่น้องเลย บ่มีหอนยอด ลำกับพ่อปานนั่นแกแสกอยู่เหี่ยวแห้งเบิดเลย ลำกับบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย คันปลูกอีกก็ต้องได้ไปหาซื้อลำใหม่ เก็บอุปกรณ์ กลับบ้านบัดนี้ มื้อแลงก้นต่อบ่ฮู้จั่งใด
ผ่านผ่านมาโลด เก่าแล้ว
มื้อแลงกับพันมันคือเก่าพี่น้อง มื้ออื่นพู้นแหละมาขุด เหลือบ่หลายเหลือส่ำใดก็ ค่อยว่ากันอีกทีหลัง พันไปเรื่อยๆขุดไปนำพันไปนำพี่น้องเพราะบ่ ให้ตัวเองว่าง เฮ็ดไปนั่นแหละแต่ละมื้อ สิได้สิรุปก็รอลุ้นบัตรขายพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาซาเล้งมาแต่ละมื้อสองคัน ซาเล้งพ่อบ่แป๊บแล้วก็ซาเล้งพ่อสาวัน แก่ใส่ซาเล้งเมื่อ ว่าสิบ่ได้ก็ยังได้สี่สอบเฉย คันแม่นว่ามันหัวใหญ่น่ะได้หลายพี่น้องเอ้ย
ขึ้นน้ำน้ำมันมันคอย
อันนี้มันบ่มีหัวใหญ่เลย เมื่อมื้อแลงก็ซับมื้ออื่นพู้นแหละมากลนอีก คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อแลงก็ทั้งอยาก หดข้าวโพดหดสวนพี่น้องเอ้ยหลายอันหลายแนว
บ่ายแล้วก็ลงไว้วอย
ค่ำไวคือหยัง ข้าแต่ว่าพี่น้องแดดก็แดดลมอยู่มื้อนี้ อากาศธรรมดา มีแต่ผ้ากับจกหั่นล่ะพี่น้องเอามากล บัดนี้ก็สิพากันเมื่อหากินข้าวกินข้าวแล้วก็พันต่อพี่น้อง ตาก
น้องเอ้ยบัด
ไปมื้ออื่นพุ่นแหละมาต่อใหม่
มื้ออื่นมื้ออื่น
มื้อแลงก็พากัน อันนั้น พัน พันแล้วก็หดสวน หากินข้าวเที่ยงพี่น้องบัด แดด
น้องพี่น้องเมื่อบัด
เหลือบ่หลายพี่น้องขอนแล้ว แล้วอีกประมาณ สิบคู่คันฮอด ไปเมื่อพี่น้องเฮาก็ได้ คันแบบว่าก้นเบิดมื้อก็มื้อแลงก็เกือบแล้วพุ่นแหละพี่น้อง
ไปนั่งสิ เสียงคนฟัง จะกินพวกกระดูก
กลับบ้านพี่น้องหากินข้าวเที่ยง ฮันแหละพี่น้องจ้าสิได้ขออนุญาตลาเลย ขอบใจเบิดสุขุสุขคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวรรค์พี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องจ้าเดี๋ยวมื้อแลงก็ซับมันต่อ รอเบิ่งพู้นแหละรอลุ้นไปนำกันพี่น้องว่า สิได้จักบาทบัตรขายพี่น้อง นี่ก็เหลือประมาณสิบคู่คันฮอดก้นอีกมื้ออื่นก็คือสิเกือบแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าขอบใจทุกๆกำลังใจพี่น้องจ๋า